สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2558 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ กลยุทธ์ทิศทางขาลง โดยหาจังหวะเก็งกำไรระยะสั้นในกรอบ 1,080 ถึง 1,100 เหรียญสำหรับนักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะ หาจังหวะลดสถานะ หรือปิดสถานะเพื่อลดความเสี่ยง เมื่อราคาปรับตัวขึ้นบริเวณแนวต้าน สำหรับนักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะทำกำไรเป็นช่วงๆ หาจังหวะเปิดสถานะเพิ่มบริเวณแนวต้าน สำหรับวันนี้แนวรับที่ 1 อยู่ที่ 1,080 เหรียญ แนวรับที่ 2 อยู่ที่ 1,070 เหรียญ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ 1,100 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 1,110 เหรียญ สำหรับในราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวในทิศทาง sideway ในลักษณะการแกว่งในกรอบ 1,080 ถึง 1,100 เหรียญ โดยมีการแกว่งของราคาตามสภาพข่าวที่เข้ามา โดยที่ตัวเลขเศรษฐกิจในคืนวันศุกร์ของสหรัฐออกมาค่อนข้างทรงตัว ทำให้โดยภาพรวมของราคาทองคำและค่าเงินดอลลาร์ก็ยังอยู่ในทิศทางแข็งค่า ซึ่งในคืนวันศุกร์ผลการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาได้แก่ Non-Farm Payroll ที่มีการจ้างงานในเดือนกรกฎาคมลดลง 16,000 ตำแหน่ง สู่ระดับ 215,000 ตำแหน่ง ขณะที่ Jobless Rate ทรงตัวที่ระดับต่ำสุดในรอบ 7 ปี บริเวณ 5.3% ด้านกองทุนทองคำ SPDR เทขายออกนับตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบัน 34.47 ตัน ซึ่งปัจจุบัน SPDR ถือครองทองคำในระดับต่ำบริเวณ 667.69 ตัน ขณะที่ค่าเงินบาทในวันนี้ปรับตัวเล็กน้อย ในวันศุกร์ลงมาอยู่ที่ระดับ 34.15 บาทต่อดอลลาร์ ปรับแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย สำหรับคืนนี้ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญใดๆ และจะติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมากับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ